สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมอาตี๋ผมขาวนะครับ เราจะมาเล่านิทาน Novel Dinner Number 2 กันอีกตอนหนึ่งนะครับ มารับประทาน Novel Dinner กันเลยครับผม เริ่มเล่าเลยนะครับ ดอกไม้เบ่งบานเต็มทุ่งหญ้า สีสวยสดดังงานศิลปะ จิตรกรสาวตัวน้อยจึงต้องการเปลี่ยนเป็นภาพวาด แต่ภาพวาดนั้นใหญ่เกินจินตนาการ จิตรกรสาวตัวน้อยจึงเลือกวาดภาพดอกไม้เพียงหนึ่งดอก และก้มมองดอกไม้สีชมพูสวยสด และเริ่มวาดภาพตามแบบของดอกไม้สีชมพูที่ตนเห็น โดยหารู้ไม่ว่า ดอกไม้สีชมพูนั้นคือดอกอะนีโมนี ดอกไม้แห่งสายลม และมีความหมายถึงความหวังและการให้กำลังใจ ความสัมพันธ์ของเราเป็นเหมือนคำมั่นสัญญา ที่ยังไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่สำหรับฉันแล้ว คือความเป็นจริง เพราะฉันมีความสุข จบนะครับ Novel Dinner วันนี้สั้นๆ นะครับ มีแค่นี้เอง ก็ข้อคิดก็ไปต่างคนต่างลองคิดเล่นๆ นะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ฟังสนุกๆ ครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย